สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับก็ตั้งแต่เด็กๆก็ได้ยินแล้วว่า สนามมวยเวทีลุมพินีประมาณนี้สนามมวยลุมพินีเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมเรามาถูกที่ก็คือว่าถูกแล้วนะครับ น่าจะสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดถ้าหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยมาได้ชมมวยอะไรแบบนี้เลย แต่เมื่อประมาณ สิ้นเดือนที่แล้วสิ้นเดือนพฤษภาก็ได้มีโอกาสไปดูมวยวันไง168ใช่ไหมรอบนี้ก็เลยติดใจก็เลยมาดูวัน 68 One Friday Fight นี่คนนี้หรือเปล่าครับผมซุปเปอร์เล็ก ใช่ไหมใช่ไหมน่าจะใช่แหละครับผม ต้องขออภัยสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาดไปบ่อยๆ ผิดเป็นครูป่านนี้ผมก็คงได้เป็นท่านผู้อำนวยการไปแล้ว ตอนนี้เรามาถึงช่วงแบบเย็นๆเลยนะครับ เราก็เห็นพวกเซเลบดาราเข้ามาดูกันมวยดูมวยกันเยอะมากๆนะคะผมเด็กวัยรุ่นสมัยนี้คือดูมวยกัน เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาเย็นก็จะเป็นช่วงของการขอพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆนะนักมวยเขาก็ พาพี่ลงพี่เลี้ยงมาไหว้กันนะ นี่บรรยากาศภายในที่เราเข้ามา ว้าว มันยิ่งกว่าคอนเสิร์ตอีกทุกคน มันดูคึกคักมันดูตื่นเต้นมาก แต่ คือมัน ภาพเวทีมวยสมัยก่อนที่มันมีแบบวงปี่พาทย์อยู่ข้างๆเวทีแล้วแบบ กลิ่นน้ำมันมวยฟึ่งๆอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้มันเป็นแบบแสงสีเสียงแบบสุดยอดมาก แล้วมันก็ อลังการงานสร้างยิ่งกว่างานคอนเสิร์ตคนเยอะมากคนแน่นทุกที่ทุกพื้นที่มีแต่คนใน วันสัญลักษณ์ของเขานะครับผม ONE Championship เวทีคืออลังจริงทุกคนระบบแสงสีเสียงคือแบบดีมากๆแล้วก็เขาก็ถ่ายทอดที่ช่อง 7อ่ะเนาะมันก็เลยดูแบบออกมาดีแหละมั้ง เราก็ดูมวยไปมันสนุกดีว่ะมันว่ะมันเวลานักมวยมันเวลาเรานั่งอยู่ในสนามอะเนาะมันเงียบมันแบบเวลาไม่มีการพากย์อะไรเงี้ย มีแต่เสียงเฮเสียงอะไรเงี้ยเวลานักมวยมันเตะกันอะแบบดังปักโอ้โหมันโคตรสะใจเลยจริงๆทุกคน แหมมันต่อยมันเตะอย่างเงี้ยโอ้โห คือเอาจริงมาไฟนี้มาแมตช์นี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเชียร์ใครเลย ไม่ได้ตั้งใจไม่มีนักมวยในดวงใจที่จะมาเชียร์เลยมีอยู่คนเดียวเท่านั้นก็คือ ยามินพีเคแสนชัย ฉันชอบคนนี้ฉันชอบเขาไม่รู้เป็นอะไรเขาน่ารักเนาะก็มาเชียร์มาดูมวยเนาะ ก็ดูหลายๆคู่ไปน็อกบ้าง แบบจบ จน3ยกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือมันก็สนุกดีอ่ะมันคือมันอ่ะด้วยบรรยากาศอ่ะเนาะมันแบบ เตะกันปุกปักปุกปักปุกปักเลยอ่ะแบบทั้งเตะทั้งต่อยแบบ หมัดเท้าเข่าศอกมีทั้ง MMA มีทั้งมวยไทยมีทั้งคิกบ็อกซิ่งนะคะผมที่เขาต่อยกันก็สลับกันไปสลับกันมาหลายๆคู่นี่ขวัญใจ ขวัญใจฉันเจอแล้วก็แบบ complete มากตั้งใจว่ารอบนี้ต้องมาเจอยามินแน่นอนแล้วก็ได้เจอจริงๆด้วยทุกคน นี่ก็บางคนก็ทั้งผิดหวังบางคนก็ดีใจกลับบ้านไป การกีฬาเนาะมันก็คือแบบการกีฬามีแพ้มีชนะเป็นปกติทุกคน นี่ คือด้วยความที่บรรยากาศอะเนาะมันแบบสนุกสนานแล้วเขาก็มี wristband ให้ด้วย wristband ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันทำไมเปิดไม่ติดวะเราดึงไอ้สลัก ถ่านออกแล้วอะ พอสักพักนึงมันติดของมันเองคือเหมือนแบบ เขาควบคุมมันด้วยระบบอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนก็ติดพรึบพร้อมกันหมดเลยมันก็สวยพรึบพรับเลย หรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นแบบตั้งเวลาไว้ว่าแบบมึงจะติดเวลานี้อะไรเงี้ย แล้วก็ปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ด้วยนะติดแล้วติดเลย แล้วก็ ไม่รู้เขาให้เอากลับมาหรือเปล่าแต่เราเอากลับมาแล้วแหละทุกคนถ้าเขาต้องการคืนก็เดี๋ยว มาตามเราได้เลย แม่ เอา คือเวลาอยู่บ้านนะเนาะดูมวยอ่ะดูในทีวีมันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งใช่ไหมได้อารมณ์ว่าแบบถ่ายทอดสดมวยแบบ ถ่ายทอดสดอ่ะ แต่พอมาอยู่ที่แบบสนามจริงๆอ่ะ มันอ่ะมันเห็นเบื้องหลังมันเห็นแบบ มันสนุกอ่ะอะดิอ่ะอันนี้โค้ชนายนะครับโค้ชนายก็พ่ายแพ้ไป นะครับผมพ่ายแพ้คะแนนไปนะครับ ก็ทำดีแล้วล่ะครับโค้ชนายผมดูมวยไม่เป็นผมไม่รู้หรอกว่าใครต่อยดีไม่ดีอะไรเงี้ยครับผม ก็บรรยากาศ มันสนุก อ่ะโค้ชนายเตะไปทีหนึ่ง อันนี้เราไปคนเดียวนะครับพอดีว่ามีพี่ที่ทำงานนั้นเขาสนับสนุนเรื่องบัตรเรื่องที่นั่งมาให้ เราก็ได้ไปคนเดียวเอามอเตอร์ไซค์ไปทุกคนไม่คิดไม่ฝันว่าตกชาตินี้ตัวข้าพเจ้าเองจะ มีโอกาสได้เดินทางไปร่ำไปเรียนไปดูมวย ชมมหรสพชนิดนี้ไม่ใช่มหรสพการกีฬาชนิดนี้ ถือว่า เปิดประสบการณ์เปิดโลกใหม่ของตัวข้าพเจ้ามากนะครับนี่ อันนี้ใครเอ่ย อันนี้ใครเอ่ย อันนี้ก็เหมือนว่า อ๋อชาโดอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ข้อมูลผมเรื่องนักมวยผมไม่แม่นจริงๆถามมา ก็ตอบไม่ได้จริงว่าใครชื่ออะไรแต่คนนี้น่าจะชาโดน่าจะชนะนะครับถ้าจำไม่ผิด คนนี้ น่าจะชนะคะแนนด้วยนะครับ เอ๊ะหรือว่าแพ้วะน่าชนะแหละ ชนะ แกมันสนุกจริงๆแล้วแถวที่เรานั่งอะเนาะมันเป็นบัตรแบบ เขาเรียก บัตรอะไรอะ นั่งตามภูมิศาสตร์อะเวลาเราได้บัตรมาเขาบอกอะแต่นั่งตามภูมิศาสตร์เนาะอะไรเงี้ยตรงไหนว่างเราก็เข้าไปนั่งนั้นเลย ดี ดีดี แนะนำว่าถ้าได้บัตรแบบนี้มาก็รีบรีบไปให้เร็วแล้วก็นั่งให้สูงเข้าไว้ทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดนั่งแถวหนึ่งแถวสองอ่ะคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาตลอดมันเป็นช่องทางเดินระหว่างคนเข้าห้องน้ำกับ อีกโซนหนึ่งอ่ะคือเดินทั้งวันเดินแบบขยันเดิน คือเราต้องเข้าใจเขาเนาะมันเป็นทางเดินทางเดียวอ่ะ ถ้าเขามีทางเดินหลายทางหรือว่ามีห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะลงอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเดินผ่านเราไงแต่นี้คือเราพยายามถ่ายตรงที่แบบตอนที่ไม่มีคนเดินผ่านนะ ก็พยายามจริงๆก็กว่าจะได้มาแล้วก็รอจังหวะคนเดินผ่านไปผ่านมา นี่ เราได้เห็นแบบ พี่เลี้ยงมวยเนาะข้างๆอ่ะเขาตะโกนคอยตะโกนคอยบอกคอยแบบแก้เกมอะไรเงี้ยมันสนุกนะ มันสนุกมันสนุกแล้วแบบ เวลาเขาเตะกันอะเราบอกจริงๆเลยมันสะใจอะเวลามันแบบ เตะหน้าขาดังเป๊ะอย่างเงี้ยโอ้โหลั่นไปทั้งฮอเลยทุกคน อ่ะ ยังไงต่อ ไปไงต่อไปไงต่อเอาสิไปสิเอา เนี่ย แต่คนนี้ เล่นแบบนี้หลายทีแล้วนะ ก็คือมันก็เป็นท่าของแม่ไม้มวยไทยอะเนาะคือแบบ เห็นกวาดลานอะไรเงี้ย ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ก็มั่วไปเรื่อย นี่แหละเนี่ยเขาทำล้มหลายทีแล้วนะ แต่เขาก็แบบ แพ้คะแนนไง ก็โดนไปหลายทีเหมือนกัน เราอาจจะเป็นโรคจิตอะไรแบบอย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าพอเห็นแบบ เลือด แบบโดนศอกแล้วมันเลือดแต่มันสะใจอ่ะ มันแบบรู้สึกว่าเฮียมันโดนแล้วอะไรเงี้ย โดน อ่ะ แปะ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 แต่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  อ่ะ แลกกันไปแลกกันมาเตะกันไปเตะกันมาศอกปั้งเตะปั้ง คืออย่างนี้ทุกคนเราอ่ะไม่รู้กติกาคิกบ็อกซิ่งว่า เป็นแบบไหน มันสามารถศอกได้ไหมมันสามารถเข่าได้ไหมเหมือนมวยไทยหรือเปล่าหรือว่า มันจะมีความคล้ายมวยสากลหรือเปล่า มวยสากลกับมวยไทยอะไรเงี้ยมัน อย่างมวยสากลกับมวยไทยเนี่ย ถ้าเกิดถามเรานะว่ากติกาเป็นยังไงเราแค่ตอบแค่ว่ามวยสากลใช้ขาไม่ได้เตะไม่ได้เข่าไม่ได้ก็คือศอกกับหมัดอย่างเดียวประมาณนี้ ส่วนมวยไทยก็คือหมัดเท้าเข่าศอกได้หมดเลยถีบอะไรได้หมดเลย แต่คิกบ็อกซิ่งนี่สิ คิกบ็อกซิ่งเราไม่รู้ว่าเข่าได้ไหม หรือว่าเตะได้ไหมเตะได้กี่ครั้งเข่าได้กี่ครั้งศอกได้กี่ครั้งอะไรเงี้ยมันน่าจะมีกติกาของมันแหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะ อ่ะนี่คนนี้อะครับน่าจะเป็นคุณแม่ คุณแม่ของคุณชาโดเขา ตึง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  มันและฝั่งที่ชนะได้แก่ไทยแลนด์ อีกอย่างหนึ่งที่มันสะใจนะ พิธีกรเวลาพิธีกรพูดหรือว่าพิธีกรประกาศอะไรเงี้ย มันสะใจมันพยายามเหมือนแบบ เขา เรียกลมปราณทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายออกมา เรียกมันออกมาเค้นมันออกมา เค้นกว่าจะพูดออกมาได้แต่ละคำคือแบบมันยืดดืดดืดดืดไปอย่างเงี้ยทุกคน มันสะใจเวลาเห็นสีหน้าเขาอ่ะ นี่ คนนี้ก็จะเป็นใครเอ่ย นี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่คนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ คนไทยนะคะคนนี้ คนไทยนะ คนนี้ก็ชนะน็อกด้วยชนะน็อกด้วยน่าจะยกที่สองหรือยกที่สามยกที่สามมั้ง น็อกไปเลย นี่ คนที่เป็นพี่เลี้ยงก็คือใคร ก็คือซูเปอร์บอลหรือเปล่า นักมวยเหมือนกัน นี่ คนนี้คู่ที่สามของวัน ก็ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรไม่รู้ผมจะไม่ได้เป็นคนไทยเหมือนกันแต่คนนี้น่าเสียดายมากเลยนะครับคนนี้แพ้ครับเพราะว่าเจอฝรั่งตัวใหญ่ด้วยนะครับเราแพ้เขา โดนน็อกไปเลย คือแบบโดนหมัดเดียวร่วงเลย นี่ดูฝรั่งเขาดิเขาดีดไหมล่ะ เขาพร้อมแล้วล่ะแบบเหมือนแบบพยายามจะเบ่งเหมือนแบบ กูมาแล้วนะอะไรเงี้ย
77% win rate.
มวยวันเนี่ยมันสนุกจริงๆมันถึงว่าล่ะนักมวยแบบเขาถึงพยายามที่จะเข้ามาในรายการนี้ พยายามที่จะแบบ ก้าวข้ามเวทีต่างๆเข้ามาเพื่อมาที่แบบมาอยู่ที่วันเนี่ย คือทั้งเงินรางวัลทั้งค่าตอบแทนทั้ง engagement ในชีวิตในร่างชีวิตของตัวเองอ่ะ มันเปลี่ยนไปเลยนะทุกคนแบบมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นคนรู้จักเพราะว่าคนสมัยนี้อ่ะ แฟนคลับมวยที่มาดูสมัยนี้คือแบบเด็กวัยรุ่นเยอะมากผู้หญิงก็เยอะ ทุกคน เนี่ยคู่นี้ก็น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไร เราก็ให้กำลังใจนักมวยของเราต่อไป นะครับนักกีฬาก็คือนักกีฬานะครับมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาเราจะไม่ด่าไม่ว่านักกีฬาของเราแน่เห็นไหมล่ะเขาร้องไห้เลยก็เป็นน้ำใจนักกีฬานะครับวิ่งมาปลอบใจนิดหน่อยแล้วก็กอดให้กำลังใจกันนะครับ เป็นผู้ร่วมอาชีพเดียวกันแน่ สุดยอด สุดยอดไปเลย ก็ <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะ วันนี้ใครไปดูบ้างเอ่ยอ่ะ นี่มาละ ก้องธรณี กับซุปเปอร์เล็ก คือเอาจริง ตอนแรกอะนะ มีคนถามว่าจะไปดูมวยวันเหรอเชียร์ใครอะไรเงี้ยเราก็แบบ ดูจากโปสเตอร์เนาะ โปสเตอร์คนไหนคุ้นหน้าวะ คุ้นหน้าคนไหนหรือคุ้นชื่อคนไหนอะไรเงี้ย ชื่อก้องธรณีนี่แหละคือแบบรู้สึกว่าแบบ ชื่อมันคุ้นหู หน้าก็แบบเหมือนเคยเห็นอยู่แบบ อยู่กับวงการมวยอยู่ตลอดตลอดอะไรเงี้ย เราก็โอเคเราเชียร์ก้องธรณีละกันแล้วก็ไม่รู้หรอกว่ารูปเกมหรือว่า เขาอะ มีข้อดีหรือว่าข้อเสียตรงไหน อาวุธหนักๆของเขาคือเตะหรือต่อยหรือถีบหรือศอกอะไรเงี้ยเราไม่รู้เลย เราไปดูเพราะว่า คนไหนคุ้นหน้าคนไหนคุ้นชื่อชื่อคุ้นชื่อเคยได้ยินเราเชียร์คนนั้นเราก็เลยเชียร์คู่นี้เป็น ก้องธรณีโดยที่ไม่แบ่งปันใจไปหาใครเลย อีกคนหนึ่งซุปเปอร์เล็ก เราไม่เคยดูมวยเราก็เลยไม่รู้ว่าเขา ได้แชมป์มายังไงถึงมาเจอกันตรงนี้หรือว่าเขาเป็นแชมป์เก่าหรือเป็นแชมป์อะไรยังไงอ่ะเราไม่รู้แต่ก็เราก็โพสต์ Facebook ใช่ไหมว่าแบบเราจะไปเชียร์อะไรเงี้ย แต่ไปเชียร์ก้องธรณีแล้วเพื่อนที่แบบเขาดูมวยอ่ะเขาก็เลยเข้ามาถามว่าเฮ้ยเชียร์แบบมวยรองเหรออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้นะว่ามวยรองมวยอะไรยังไงอ่ะเราก็อ๋อเราก็เลยบอกว่าอ๋อเชียร์เพราะว่าตรงสเปคนี่ ไง เชียร์เพราะว่าแบบ มันคุ้นที่สุดแล้วแหละ แต่พอไปจริงๆอ่ะคือเราดูเลยว่าแบบ ใครชนะตั้งแต่ยกแรกเลยอะ เราดูมันไม่เป็นแต่แบบเรารู้สึกว่าแบบการออกอาวุธ การแก้เกมคือของซุปเปอร์เล็กเขาแบบ มาเหนือกว่าจริงๆวันนี้ คือมาเหนือกว่าแบบมากๆที่แบบว่า ก้องธรณีไม่สามารถแบบออกอาวุธใส่เขาได้เลยไม่สามารถทำคะแนนได้เลย เพราะว่าซุปเปอร์เล็กเขาก็แบบหลบได้หมดแก้เกมได้หมด ถามว่าเก่งไหมมันเก่งกันทั้งคู่อ่ะมันแล้วแต่ ตอนแรกอะนะแบบเห็นได้ยินข้างหลังเขาคุยกัน ตรงที่นั่งเราบอกว่าอุ้ยแบบว่าสูสีนะดูแบบดูทรงแบบสูสีดูแบบว่าใครชนะก็คงแบบ มันคงแบบมันอะคู่นี้อะไรเงี้ยแต่พอต่อยจริงๆแล้วแบบ รู้สึกว่า ซุปเปอร์เล็กเขาฉลาด จริงๆแล้วก็รวดเร็วว่องไว ว่องไวมากๆคือแบบ มันจะมี ปลายยกอะ ปลายยกที่สองหรือที่สามมารู้สึกว่าก้องธรณีแบบถอยแบบ เหมือนพยายามถอยจนแบบว่าแต่เราก็ไม่รู้เนาะเราดูด้วยความที่เราดูเหมือนเขาอาจจะถอยมาเพื่อที่จะตั้งหลักหรือว่าแก้เกมไง แต่เหมือนพยายามอันนี้คือกลัวแบบการออกอาวุธไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่กล้าออกอาวุธอะ ทั้งที่ว่าเหมือนกับว่าเขาอะ ถนัด ในการออกหมัดใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือแบบหมัดก็พยออกน้อยมากเหมือนแบบไม่กล้าออก กลัวเหมือนแบบระแวงลูกเตะของซุปเปอร์เล็กไปหมดเลยเหมือนระแวงอาวุธของซุปเปอร์เล็กไปหมดเลยจนทำให้แบบตัวเองเกรงไปหมดเลยช่วงปลายยกอะนะ อันนี้ก็ดูชัดเจนเลยว่าคนที่ชนะ ก็คือซุปเปอร์เล็ก นะครับในสายตาเราตั้งแต่ยกแรกเลยว่ารู้สึกเลยว่าแบบ อ่ะ ซุปเปอร์เล็กแล้วแหละ คู่นี้คือซุปเปอร์เล็กแล้วแหละ ไม่ใช่ใครเลย แล้วก็เป็นก็จริง ซุปเปอร์เล็กเขาก็เอาชนะไปได้ นะครับ ดูดิดูสีถุงเท้าดิมันซื้อมาจากร้านเดียวกันเลย แล้วกรรมการอ่ะดีนะ กรรมการเขาดีนะเป็นทหารหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนคือทรงผมทหารอ่ะ <laughs> ก็น่าจะละมั้ง แถวนั้นก็ทหารด้วยเนาะลุมพินีอ่ะ คือพอออกมาจากคู่สุดท้ายจบใช่ไหม พูดกับตัวเองเลยอะว่าแบบ โคตรมัน อยากจะพาแบบที่บ้านมาอยากจะพาพ่อมาดูสักครั้งหนึ่งคือพ่อเป็นคนชอบดูมวยใช่ไหมก็อยากจะแบบ พาแกมาเสพบรรยากาศแบบในลุมพินีอะไรเงี้ย ในสนามมวยลุมพินี เพราะว่ามันแบบ เป็นบรรยากาศที่ดีอ่ะเห็นคนเฒ่าคนแก่มาดูกันเต็มเลยแบบเด็กวัยรุ่นคนเฒ่าคนแก่เต็มเลยเนาะ โยกกระจับไปทีหนึ่ง นักมวยอ่ะหุ่นดี จริง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ดีทุกคน ดีแบบลีนอ่ะไม่มีไขมันเลย อ่ะ เอา โดนศอกไปเห็นหนึ่ง นี่ก็เสียงเฮกันดังแบบดังลั่นตลอดเวลา เพราะว่าแบบ เวลาใครได้เนี่ยใครแบบเตะเนี่ยดูดิ โดนเตะเข้าไปทีนึงแบบ หมดยกพอดี ซุปเปอร์เล็กเขาก็มั่นใจนะแบบมีความมั่นใจว่าเขาแบบได้เขาแบบ มันเข้าเป้าอ่ะ คือคนเล่นกีฬาเองอ่ะมันก็จะรู้ไงว่าแบบ เวลามันต่อยแล้วมันเข้าเป้าขนาดเราดูเรายังรู้เลยว่าแบบ มันเข้าเป้าแล้วสงสัยคือ ก้องธรณีเขาก็น่าจะรู้ตัวเองแล้วนะว่าแบบ มันเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบ เวลาเขาจะออกอาวุธหรือเขาจะแบบ เกรงๆอ่ะเขาพยายามที่จะแบบเหมือน มันเกรงอ่ะ อันนี้ก็กระจับหลุดนะครับ ไม่ใช่กระจับหลุดไม่รู้โดนเตะโดนกระจับอาจจะจุกนิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะ ที่เป็นหนึ่งเตะเป็นหนึ่งแต่เตะมันไม่เข้าไง พยายามเตะต่อยเขาก็แบบหลบได้หมดกันป้องกันได้หมดเลย ก็คู่นี้ก็เป็นซุปเปอร์เล็กนะครับ ที่ชนะไป ผมเห็นแบบพี่มนัสบุญจำนง มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับก้องธรณี นะ มนัส อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นพวกเซเลบดาราเยอะมากทุกคน เห็นรถถังจิตเมืองนนท์เห็นพี่บอยท่าพระจันทร์ โคตะ เห็นโคตะด้วยนะโคตะเหมือนแล้วคือแบบหล่อมากหล่อแบบเป็นออร่าศิลปินเลยอ่ะมันไม่ใช่นักมวยอ่ะมันไม่เหมือนนักกีฬาไม่เหมือนนักมวยอ่ะคือมันหล่อแบบใส ไปหมดเลย มันดี มา ละคู่เอกของเรา พระจันทร์ฉาย คนเสื้อขาวนั้นคือคุณวุฒินะครับคุณวุฒิแฟนคุณสามีคุณสายป่านอภิญญา ที่เขาเป็นเหมือนแบบ เจ้าของค่ายหรืออะไรเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็อยู่อ่ะ คือ ข้อดีของพระจันทร์ฉายก็คือมั่นใจตั้งแต่ขึ้นเวทีเลย ตัวเล็กกว่านะตัวเตี้ยกว่า ความสูงเราสู้เขาไม่ได้เลยแต่ว่าแบบแล้วแถมเรายังต้องลดน้ำหนัก ลงมาเยอะมาก ก็คู่เอกนะครับคู่นี้ ระหว่างชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ คือเข้าไปในเวทีเข้าไปในสนามอะครับตั้งแต่ตอนทุ่ม ประมาณ1 ทุ่มใช่ไหม ดูเวลาแป๊บแบบแป๊บเดียวอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียว4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว เร็วอย่างวะออกมาฝนตกอีกเอ้าขับมอเตอร์ไซค์กลับยังไงก็ต้องกลับ แต่ดีรามอินทรามันแบบมีสะพานมันใต้สะพานใต้รถไฟฟ้ามันก็เลาะมาเรื่อยเลย คือ ตึ๊ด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 อ่ะมา ดู เราตัวเล็ก โดนเป็นหนึ่ง เฮ้ยเกือบไปแล้ว โดนขู่โดนขู่มีกระทืบเท้าขู่นิดหน่อย ไม่กลัวครับไม่กลัว เอามาสิ ยกหนึ่งยกสองนี่เหมือนแบบแลกกันพยายามแลกกันดูเชิงกันอยู่ โอ้ยลื่นลื่นลื่นนะครับมีการพลาดลื่นนิดนึง ยกหนึ่งยกหนึ่งยกสองเนี่ยยังแบบเหมือนแรกๆดูเชิงดูชั้นดูเชิงกันอยู่ยังไม่ค่อยกล้ายังไม่ค่อยแบบ หนัก แต่ยกสี่ยกห้านะพ่อเอ้ยแม่เอ้ย มัน พระจันทร์ฉายโดดเข่าอย่างเดียวจะใส่เข่าอย่างเดียวเลย ไอ้กองเชียร์ก็เออเออกันแบบโอ้โหมันมาก แต่ฝรั่งคนนี้คือต่อยมวยดีมาก บอกไว้เลย ถ้าเจอกับนักมวยคนอื่นที่ไม่ใช่พระจันทร์ฉายนะ ชนะแน่ คือเขาต่อยดีจริงๆแบบ ชั้นเชิงเหมือนแบบ เหมือนเจ้าของ ประเทศเลยอะเหมือนแบบว่า เหมือนมาจากนักมวยไทยตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยคือเขาต่อยดีจริงๆคือแบบทั้งเร็ว คือรวดเร็วออกอาวุธเร็ว สายตาดีแม่นยำแบบ เดินหน้าแบบลุยอ่ะแบบว่าไม่กลัวครับ หรือเปล่าไม่รู้นะด้วยความที่แบบ สายตาเราดูมวยแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเขาคือคิดในใจว่าโอ้โหคนนี้เก่งว่ะแบบฝรั่งคนนี้เก่งอะไรเงี้ย คืออีกอย่างคือฝรั่งในสนามเยอะมาก ฝรั่งมาดูมวยแบบตอนเดี๋ยวนี้คือแบบมาดูมวยไทยอ่ะเขาชอบแล้วเนาะ มาชอบมวยไทยอ่ะคือแบบมากันเยอะจริงๆ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แบบมากันเยอะมากวัยรุ่นฝรั่งเต็มเลย อ่ะ แยบแยบมาแยบมาแยบมาแน่โดนเลยเอาโดนเลยโดนเลยแลกพยายามแลกกันอยู่ คือเหมือนกับว่า ด้วยความที่เราตัวเล็กกันนะ โดนง่ายไง ดูอ่ะ ต่อยมาก็แบบเหมือนต้องแลกอะแลกเปิดหน้าทีนึงแล้วก็แบบใส่แบบ แยบ2 3 4อะไรเงี้ย เออ เราก็โดนหลายทีเหมือนกันนะจริงๆเราก็โดนหลายทีเหมือนกันแต่ว่าแบบ เรามาเก็บได้4 5ได้เยอะอีกเยอะเลยซึ่ง1 2 3อ่ะเราก็แบบเราก็เก็บมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย พระจันทร์ฉายก็เก็บมาได้เรื่อยอยู่แล้วพอมา4มา5มันชัดเจนไงว่าแบบเราเก็บได้อีกเพิ่มอีกเป็นโหลๆเลยอะไรเงี้ย ดูนี่ หมุนตัวเตะแบบ ทีนี้ยก4ยก5นี่คือใส่เข่าแบบไม่ยั้งอ่ะ โดดอย่างเดียวเลย นี่มา แต่เขามั่นใจว่าเขาโดนแล้วโดนอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เราก็ไม่เห็นว่ามันโดนอะไร มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไปอีกหนึ่งแข้งหน้าแข้งเลยเต็มๆ ก็จบแล้วนะครับผู้ที่ชนะก็คือ พระจันทร์ฉาย นี่ว้าวเปเปอร์ชูสีทองสวยมากเหมาะกับ วันมากจริงๆ ดูเข็มขัด สุดๆโอเค นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับผมที่ไปสนามมวยเวทีลุมพินีมาวันนี้ก็สนุกมากทุกคนครั้งหน้า หาซื้อบัตรได้เลยไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับไปชมกันได้นะครับผมสวัสดีครับ